สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะที่เข้ามาชม คลิปนี้อาจเป็นคลิปที่ดูไร้สาระไปนิดนึง เราอาจจะไร้สาระมากเลยนะคะ แต่ว่า คลิปนี้เป็นคลิปที่ให้กำลังใจทุกๆคนอาจไม่ได้สาระอะไรมาก แต่ว่ามันสามารถ ที่จะ เป็นพลังบวกให้กับทุกๆคนได้ แต่ถ้ามัน ไม่สามารถเป็นได้ก็ขอขออภัยด้วยนะคะ แต่คลิปนี้เป็นคลิปที่ อาจจะ ทำให้มีพลัง พลังใจมากขึ้นหรือกำลังใจมากขึ้นนั่นเองนะคะ ถ้าช่วงนี้มันยากนัก ก็แค่พักและพอใจในสิ่งที่เรามี ทุกๆชีวิตล้วนพบเจอกับบททดสอบ หรือ ความท้าทายในชีวิต การที่เราพอใจในสิ่งที่เรามีหรือพอใจในสิ่งที่เราพบเจอ อาจไม่ได้ดีพร้อมไปซะทุกอย่าง หรืออาจจะไม่ได้เพอร์เฟกต์ไปซะทุกเรื่อง แต่การที่เราพอใจมันทำให้เราทั้งสุข สุขทั้งกาย สุขทั้งใจ โดยที่เราไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับคนอื่น หรือ ไม่ต้องไปแบ่ง หรือไปเปรียบเทียบกับเขา บาง บางครั้งการที่เราพบเจอ กับตัวเอง มันทำให้เราได้เรียนรู้หลายๆเรื่อง ทำให้เราสามารถที่จะดำเนิน ดำเนินต่อไปได้อย่าง ดี แท้จริงแล้วเราไม่ได้อ่อนแอ ไม่เชื่อลองหวนกลับไปมองตอนที่เราเข้มแข็งดูสิ เราผ่านเรื่องราวร้ายๆมาตั้งเยอะ ผ่านบททดสอบมาตั้งมากมาย ผ่านช่วงเวลาที่ดีและเลวร้าย มันก็ให้บทเรียนกับเราหลายๆอย่างเลย จงเป็นคนที่เข้มแข็งแต่อ่อนโยน จงเป็นผู้ที่แข็งแกร่งแต่อ่อนโยน จงเป็นผู้ที่มุ่งมานะแต่อย่ามุทะลุ จงเป็นผู้ที่ซึมซับ แต่อย่า แต่อย่าเศร้านะ การเศร้ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดี การที่เราคิดมาก ก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีเหมือนกัน อยู่กับปัจจุบันนะคะ แล้วคุณจะผ่านเรื่องร้ายๆไปได้ด้วยดีค่ะ ก้าวต่อไปนะคะ อดทนหน่อยนะคะ แล้วทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ความอดทนทำให้เราเข้มแข็งขึ้น ทำให้เรากล้าที่จะเผชิญสิ่งต่างๆได้ การที่เราเป็นคนที่มีความอดทนสูง ก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ในที่สุด การรอคอยอาจต้องรออีกยาวนาน หรืออาจจะรอ หรืออาจจะรอแค่แป๊บหนึ่ง การรอคอยอาจไม่ได้สิ้นสุด หากเรายังไม่รู้ถึงเป้าหมายที่สูงสุด ถ้าชีวิตไม่ได้หอมหวานปานน้ำผึ้งตลอดเวลา การที่เราจดจำคำว่าอดทนไว้ในหัวจิตหัวใจเอาไว้ มันก็สามารถทำให้เราอยู่บนโลกกลมๆใบนี้ได้อย่างมีความสุข ความสุขในที่นี้เราอาจจะแต่ละคนอาจให้ความหมายที่แตกต่างกัน ความสุขในของแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน บางคนความสุขคือการที่เขาได้อยู่กับตัวเอง ได้พูดคุยกับคนที่เขารัก ได้รู้จัก แค่นั้นก็เป็นความสุขของเขา แต่ความสุขอีกหลายๆอย่าง มันอาจไม่มีที่ทดแทนให้กันได้ แต่มันอยู่ขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะมองสิ่งนั้นว่าสุขหรือทุกข์ การมองในแง่ดีก็ดีแก่เขา การมองในแง่ลบก็ทำให้จิตใจเขาฟุ้งซ่าน ลองคิดบวกดูนะคะ แล้วชีวิตของมาต่อกันนะคะ เราสามารถเปรียบอุปสรรคได้หลายอย่างเลย อุปสรรคในชีวิตมีมากมาย แล้วแต่ทุกคนจะพบเจอ บางคนอาจพบเจอในรูปแบบที่เล็กๆ สามารถแก้ไขได้ ส่วนบางคนในรูปแบบที่ใหญ่ หรือกว้างขวาง หรือเราไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ด้วยตนเอง โดยต้องมีหลากหลายวิธีมาให้มาให้เราแก้ไขนั่นเองค่ะ แต่ทุกอุปสรรคเราต้องเชื่อมั่นว่ามันสามารถที่จะผ่านพ้นไปได้ เพียงคุณพยายาม และคัดเกลาหรือคัดกรองสิ่งต่างๆให้ดี แล้วคุณจะผ่านมันไปได้ค่ะ เขาได้เขาได้เปรียบกันไว้ว่า อุปสรรคก็เหมือนสายฝน ปัญญาและความเพียรคือร่ม ส่วนคนถือร่มก็ ก็ ก็เรานั่นเองค่ะ ขอให้ทุกคนผ่านบททดสอบต่างๆไปได้ด้วยดีนะคะ ขอให้พบเจอแต่สิ่งที่ดี มีความสุขกับทุกๆวัน ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แม้ไม่ได้สุขที่ใคร แต่สุขที่เรานะคะ สู้ๆค่ะ ร่มที่ดีนะคะ ก็คือร่มที่กันฝน กันแดด จงเป็นร่มที่ดีที่คอยสร้างความอบอุ่นให้กับทุกๆหัวใจ ทั้งในวันที่ฟ้ามัวหมองและวันที่แดดจ้า เราก็เปรียบดังร่มใช่ไหมคะ ร่มเราคือคนถือร่ม เราสามารถสร้างความอบอุ่นให้แก่ทุกๆหัวใจได้ เราสามารถจะปกป้องพวกเขาในวันที่แดดจ้า แดดจ้าก็คือวันที่เขามีรอยยิ้ม รอยยิ้มนั้นอาจสร้างทั้งความสุขและความทุกข์อยู่ในใจของเขา เราไม่สามารถที่จะไปรู้ได้เลยว่าเขากำลังคิด หรือกำลังทำอะไรอยู่ ส่วนในวันที่ฟ้ามัวหมอง ฟ้ามัวหมองก็คือเศร้า เขาเศร้าเราจงสร้างรอยยิ้มให้แก่เขานะ หรือวันนี้เราอาจจะต้องถือร่มเพื่อกันสายฝน แต่ในบางครั้งหรือบางวันเราอาจจะสร้างรอยยิ้มให้กับเขา สร้างน้ำตาให้กับบางคน หรือทำให้เขาขุ่นเคือง เราไม่สามารถรู้ใจคนได้ แต่เราสามารถรู้จิตใจของตัวเองได้ว่าตัวเองกำลังคิดอะไรอยู่ จงเป็นคนที่ดี อาจไม่ได้ดีพร้อมไปซะทุกอย่าง หรือสมบูรณ์แบบไปซะทุกเรื่อง แต่การที่เราเป็นเราในแบบของเรา มันดีที่สุดแล้ว เราเป็นคนเดียวในโลก และเป็นหนึ่งเดียวที่ไม่มีใครสามารถเหมือนเราได้ และเราก็ไม่สามารถที่จะไปเหมือนคนอื่นได้ จงพอใจในสิ่งที่เรามีและสิ่งที่เราเป็น ไม่ว่าคนอื่นเขาจะมองเรา แต่ในอีกบางวัน ร่มอาจทำหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไปตามบริบทของมัน ร่มอาจไม่ใช่ร่มที่ไว้กางฝน กางแดด แต่มันยังสร้างความสุข เสียงหัวเราะ หรือเป็นที่อบอุ่นหัวใจให้แก่บุคคลหลายๆคน คุณอาจจะเปรียบร่มเป็นสิ่งต่างๆ หรือมองข้ามสิ่งนี้ไป การที่เราอยู่คนละมุม มุมมองของเรามันแตกต่างกันอยู่แล้วนะคะ จงมองในมุมที่คนอื่นเขาไม่มอง และจงใส่ใจในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่เห็น แล้วคุณจะเป็นที่รักของทุกๆคนนะคะ มาต่อกันนะคะ อ่า กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ทุกคนอาจมองว่ากำลังใจหรือคำพูดต่างๆที่เกิดขึ้น อ่า ล้วน บางครั้งมันไม่ได้มีเหตุผลอะไรมากมายสำหรับคนคนหนึ่งที่จะพูดให้กำลังใจอีกคนหนึ่ง แต่คิดแต่ทุกคนลองคิดดูนะคะ ว่ากำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญหรือไม่ หากเราดำเนินชีวิตโดยที่ไม่มีกำลังใจ หรือไม่มีความหวังใดๆเลย แล้วเราจะมีเป้าหมายชีวิตอย่างไรคะ การที่เราได้กำรับกำลังใจจากจากใครคนหนึ่ง นั่นเป็นสิ่งที่ดี แต่กำลังใจเราต้องสร้างมันขึ้นมาด้วยตนเองด้วยนะคะ กำลังใจที่ดีที่สุด ต่อไปนะคะ เป็นความมั่นใจ เชื่อว่าทุกคนมีความมั่นใจในตัวเอง และไม่มีความมั่นใจในตนเอง เราปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าทุกคนจะมีความมั่นใจในตนเอง เพราะทุกคนมีความอาย มีความเขิน แต่ว่าเราจงเชื่อมั่นในตนเองนะคะ เพราะความเชื่อมั่นจะทำให้เราไปสู่ความสำเร็จในชีวิตได้ จงเชื่อมั่นในสิ่งที่เราเลือกหรือเส้นทางที่เราเลือกไว้แล้ว จงเชื่อมั่นในฝีมือของตนเองว่าสามารถทำสิ่งนั้นออกมาได้ดีและดีที่สุดสำหรับเรา ต่อไปนะคะเรามาดูคำว่าก้าวเล็กๆกัน ก้าวเล็กๆก็คือก้าวที่ไปสู่ความสำเร็จนะคะ โดยเราต้องมีความพยายามมาเกี่ยวข้องด้วย ก้าวเล็กๆในวันนี้ก็เป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่ในวันหน้านั่นเองค่ะ คุณลองมองย้อนกลับไปดูสิคะว่าก้าวเล็กๆที่คุณผ่านมาบนเส้นทางที่มันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ มันมันมีเรื่องราวมากมายที่ทำให้คุณได้พบเจอกับเรื่องราวต่างๆ ทำให้คุณมีวันนี้ได้ ทำให้คุณเข้มแข็งขึ้น ทำให้คนทำให้คุณมีอดทนมากขึ้น รวมถึงเป็นคุณในทุกๆวันนี้ค่ะ
วันนี้นะคะเราก็จะมาให้กำลังใจทุกคนอีกตามเคยเลยนะคะ ก็คืออยากบอกทุกคนว่าหากเหนื่อยนักก็พักบ้างนะคะ ร่างกายของคนเราต้องการการพักผ่อน ต้องการการดูแลเอาใจใส่บ้าง ถ้ามันอ่อนล้านะก็พักมันบ้าง มันก็มีชีวิตจิตใจ ก็คือดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ฟังคนอื่นมาก็ตั้งเยอะ เดินตามคนอื่นมาก็ตั้งมาก ไล่ตามความฝันที่เขาว่ากันว่าดี รู้ตัวอีกที เฮ้อ ชีวิตไม่มีรอยยิ้มแล้ว หากใครรู้สึกตัวบางที ลองตั้งใจฟังเสียงของหัวใจตัวเองดูดีๆนะคะ ว่าทุกคนต้องการอะไร และกำลัง เป้าหมายของทุกคนคืออะไร แล้วจะทำยังไงให้ถึงเป้าหมาย เชื่อว่าทุกคนต้องไปสู่เป้าหมายได้อย่างแน่นอนค่ะ ลองฟังเสียงหัวใจของคุณดูอีกทีนึงนะคะ วันนี้เหนื่อยไหมคะ เหนื่อยก็พักบ้าง ขอให้เธอรีบพักแล้วเก็บความน่ารักไว้สู้ในวันต่อไปนะคะ เชื่อว่าทุกคนมีความน่ารักในตัวของตัวเอง เก็บความน่ารักไว้สู้ต่อไป เก็บความน่ารักไว้ให้ใครต่างๆได้ชื่นชม และอย่าลืมเก็บความน่ารักให้ตัวเองได้ชื่นชมด้วยนะคะ เมื่อคุณเจอบททดสอบตั้งมากมาย คุณบอกรักหรือบอกอ่ากำลังใจให้กับทุกๆคน แต่คุณลืมไปหรือเปล่า ว่าคุณก็เป็นคนหนึ่งที่ต้องการกำลังใจ อย่าลืมที่จะบอกรักตัวเอง เพราะเพราะการบอกรักตัวเองก็เหมือนการให้กำลังใจตัวเอง กำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญ หากคุณบอกรักตัวเองในทุกๆวันก็เหมือนการที่คุณขอบคุณตัวเองในทุกๆวันที่สามารถพาตัวเองไปสู่จุดหนึ่งที่ดีขึ้น ที่ทำให้คุณเข้มแข็ง ที่ทำให้คุณเป็นคุณในวันนี้ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ เราก็จะบอกกับทุกคนว่า ถ้าทุกคนเปรียบตัวเองเป็นหนังสือเล่มหนึ่ง ในทุกๆหน้ามีเรื่องราวต่างๆมากมายเกิดขึ้น เราสามารถจดบันทึกเรื่องราวในแต่ละวันลงในสมุดเล่มหนึ่ง แล้วสมมุติหนึ่งปีนะคะ แล้วคุณลองมาเปิดอ่านดู คุณจะพบว่าคุณผ่านอะไรมาตั้งเยอะ เยอะมาก เยอะมากจริงๆ แล้วคุณก็สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้มากเหมือนกัน การที่คุณเติบโตขึ้นจากบททดสอบหรือสิ่งต่างๆที่คุณพบเจอ มันทำให้คุณได้เรียนรู้อะไรบางอย่าง ทำให้คุณโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ ทำให้คุณสามารถเป็นผู้นำได้ และอีกหลายๆเรื่องเลย คุณลองจดบันทึกเรื่องราวต่างๆดูสิคะ และคุณจะพบเจอสิ่งต่างๆที่คุณเฝ้ารออยู่ พลังบวกสามารถหาได้ในทุกๆที่นะคะ อยู่ที่มุมมองของคุณว่าคุณมองเขาเป็นคนยังไง หรือว่ามองสิ่งนั้นว่าเป็นยังไง พลังบวกก็คืออยู่ที่มุมมอง เรามาลองเป็นพลังบวกด้วยกันไหมคะ พลังบวกสร้างง่ายๆ แค่คุณยิ้ม เท่านี้ก็เพียงพอแล้วค่ะ